ตามแม่ดาวเนาะค่ะเลขธูปหลังวันพระนะคะ
1 ปีไม่หลุดใช่ไหม
บางทียังไม่หลุดนะคะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะค่ะเนาะ เขามาสองงวดติดสำหรับแม่ดาวนะคะ FC ก็รอกันหลายเนาะค่ะเนาะ
ฮัลโหลจ้า
จ้าหวัดดีจ้าแม่ดาว
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
โอ้ยฝันดีบ่จ้างวดนี่
โอ้แม่ก็ฝันอยู่เมื่อวันที่2แม่ไปอุดรมาแม่ไปทำบุญให้บรรพบุรุษเนาะ
ครับ
ค่ะ
กลับมาฮอดบ้านแล้วฝันว่าเขาเอาเงินมาให้700 บาท
โอ้
มื้อแม่ไปมื้อวันที่2ยามมื้อเช้าเนาะยามก็
จ้า
นอนก็เป็นวันที่3หมอง
มาอุดรนี่บ่จ้า
จ้าไปอุดร
โอ้ยบ่โทรหาเบิกทรัพย์แหน่เบิกทรัพย์สิได้ไปหา
<laughs> แม่ก็เลยกลับมาฮอดบ้านแล้วฝันว่าเขาเอาเงินมาให้เขาว่าเอาแม่ว่าซั่นสงสัยบรรพบุรุษละ หนูเอาเงินมาให้แม่ว่าซั่น700ที่แม่ให้หนูแต่ก่อนน่ะว่าซั่น
อืม
อันนี้ความฝันเนาะกับแบ่ง500แบ่งหนึ่งแล้วก็แบ่ง100สองแบ่งเป็น700สองใบ
คือไปอันทำบุญอยู่ไสกว่าค่ะ
อุดรจ้ะ
อ่ะ บัดนี้บรรพบุรุษของแม่ดาวบ่จ้านำเข้าฝัน
อันเป็นบรรพบุรุษเพราะว่าแม่อธิษฐานหันให้ชาวโลกแม่อธิษฐานให้บรรพบุรุษชาวโลกนะให้มารับเอาเด้แล้วก็แต่ว่าแม่ ก็ทำบุญให้พ่อให้แม่นั่นล่ะ
จ้าเพิ่นได้เข้าฝันเลย
จ้าก็เลย เพิ่นหันกับประมาณอายุประมาณ30กว่านี่ล่ะผู้หญิง
จ้า
ไปอันมาฝันม่านแม่ฝันเห็นน่ะแล้วเพิ่นเอาเงินให้ว่าเอาแม่หนูเอาเงินให้แม่ว่าซั่น อันขอบคุณเด้อที่แม่เอาเงินให้หนูว่าซั่น
อืมเท่าใดล่ะแม่เพิ่นเอาให้
นั่นแม่ ให้700จ้ะ
700 บาท
จ้าแล้วก็แบ่ง500แบ่งหนึ่งแบ่งร้อยสองใบ
อืม
ฝันดีอยู่มื้อแลงนี่ก็สิเบิ่งในเสียงเลขแม่ก็สิบ่ฝันดีอยู่บ่เพราะว่าจุดธูปมื้อนี้เนาะ
จ้า
อันนี้ก็ความฝันเนาะ
ครับผม
แบ่ง500แบ่งหนึ่ง แบ่งร้อยสองใบ
จ้า จ้า จังว่าเลขแม่คันแม่เลขจุดธูปแม่มันมาสอบเป็นเลขบนแม่บ่แม่ซ้อมเบิ่งบ่เป็นลางจักเทื่อ
อืม
แม่จุดธูปนะที่ซ้อมซ้อมมามันจะเข้าแต่บน
เอ้า
อืม
แบ่ง 500นี่มันสิบ่50บ่ล่ะแม่
จังว่าล่ะ50บางคนก็ตี52แม่ไปแก้ความฝันซุมื้อ
52 250 520บ่
จ้าอันนี้อันก็ความฝันเนาะ
เป็น จ้าเป็นปริศนาอยู่เด้
จ้า
เขาเจ้าก็ตี50 520คือกันบ่แม่
จ้า
อืม FC ตีเอาเด้อค่ะความฝัน
จ้าฝันอันนี้ฝันก็ฝันว่ามันฝันดีอยู่เพราะว่าแม่ไป ทำบุญให้ทำบรรพบุรุษแล้วมื้อนั้นมื้อวันที่2มื้อวันอาทิตย์นั้นแม่เข้าอุดร
ค่ะ
เพราะว่าแม่เว้าไว้ให้ถึงเลขเด้อที่ทำบุญบรรพบุรุษแม่ก็เลยเฮ็ดให้สองตระกูลเนาะ
จ้า
ตระกูลแม่หันกับตระกูลพ่อหันใส่ซองละ1,040 บาท เฮ็ดสองตระกูล
อืมคือ
นะฮอดบ้านมื้อแลงก็มาฝันนั่นล่ะว่าเขาเอาเงินให้นั่นล่ะ
จ้า
ก็เว้าสู่หมู่ฟังอยู่หมู่ว่าบ่แม่น อัน52บ่ซั่นบางคนก็ว่าบ่แม่น50บ่โอ้บอกคนกับความฝันแก้สู่กันฟังหั่นดอก
อืม ค่ะ
จ้าแล้วก็
วันวัน
แม่ก็จุดธูปมื้อเช้านี่ล่ะ
วันพระบ่แม่เมื่อวานมื้อเช้าเนี่ย
มื้อนี้ค่ะวันพระ
โอ้มื้อนี้แม่ก็เลยจุดธูปมื้อเช้า
ค่ะ อันแม่ไปวัดมาก็เลยจุด
อืม
ไปวัดมาก็เลยจุดมาฮอดบ้านก็เลยจุดมันก็แม่ก็ลุ้นเนาะแม่ลุ้น
<chuckles>
เก้าหยังน้อเก้ายังเห็นหัวมาก็944หยังน้อ46บ่น้อ46บ่น้อดอกแม่ว่า
เออค่ะแม่ดาวจุดแม่นแม่นเด้เลขธูปนี่
<chuckles> ครับ
จุดเข้าจักงวดละแม่
อันนี้ก็ มันก็เข้ามา พุ่นน่ะเข้าตั้งแต่อีหยัง626พุ่นน่ะ เข้ามาแต่พุ่นน่ะ
อืม
แม่ ก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่แต่แม่ ก็จุดเองซื้อเองแล้วก็ลางหมู่ลางเทื่อหมู่เขาบ่อีหลีหมู่เขาบ่ซื้อนำแม่เลยไทบ้านน่ะบอกเบิด
อ๋อก็เลยบ่มีไผทำบุญนำบ่
จ้าล่ะแม่ได้แม่ก็ไปทำบุญเองซะนี่นะ
อ๋อเลยไปเฮ็ดบุญผู้เดียว
จ้า แม่ก็ เฮ็ด ไปตามแม่ได้นั่นล่ะแล้วก็
จ้า
เมื่อวานนี่ไปวัดพระอาจารย์แล้วบ่พ้อเพิ่นแหมเพิ่นไปโคราช
อืม อืมแม่นค่ะ
เมื่อวานนี่ บ่พ้อเพิ่นแม่ก็เลยพากันกลับ ไปกับหมู่หมู่เขารถเก๋งไปเลยไปนำหมู่เขาเมื่อวานนี่ ไปกับแม่นิดกับอันหมู่อีกผู้หนึ่งมีรถเก๋งหั่นล่ะ
บัดนี้เลขธูปแม่จุดได้ตัวใดก็จ้า
อันนี้ เลขธูปแม่จุดได้940
อืม
940
เลขธูปจุดได้ 940
จ้าก็ตัดเลขเอาเนาะแล้วก็ปิ้นหัวลงเอาเนาะ
จ้า
มากัน บอก FC มาก็ซื้อเนาะบ่มากันแล้วไปก็ตามธรรมดาแม่ก็จุดธูปเอาเนาะ
ค่ะส่วนมากก็เข้าเลขธูปที่แม่จุดเด้เนาะ
จ้าแม่นอยู่
อื
เอาเลขแล
940นะแม่เนาะ
เอาความฝันแด่ซะนี่นะจ้ะ
อืม
จ้ะแม่จุดมื้อเช้านี่ล่ะที่แรกว่าสิจุดมื้อแลงก็เลยจุดมื้อเช้านี่ล่ะดอกไปวัดมาแม่ก็เลยจุดนะ
ค่ะ แต่ว่าแม่มีโตมักบ่จ้า
แม่น่ะ แม่มาก640แหม
อืมกลับหัวให้เรา 640อา
640
ตัวกลับ
อันนี้แม่มักเนาะอันนี้
จ้า
แม่มักเนาะ
จ้า
แต่แม่นซื้อขึ้นกับ74ไปซะนี่นะแต่แม่นซื้อขึ้น
74
นี่ความมักของแม่เนาะ
ส่วนตัวนะแม่เนาะ
จ้า สองตัวนี้มันบ่74
จ้า จ้า64740นี่ล่ะ 640นี่ล่ะ
64 74 อืม ตัดเอาเนาะ
จ้าตัดเอาแล้วก็ ตัดปิ้นหัวลงหั่นล่ะปิ้นหัวลงก็เป็น640เนาะ
ค่ะ
ว่าก็หยิบลอตเตอรี่ไว้หั่นล่ะ แม่ยังบ่ทันได้ออกไปตลาดเทื่อ มื้อหน้าพุ่นล่ะหยิบไว้อยู่ดอกเพราะว่ามื้ออื่นแม่ก็ เข้าไปตลาดที่พระอาจารย์วินเพิ่นสิมาโรงเรียนพันธะโสมตัวมื้ออื่นนะ
โอ
จ้าเพิ่น้ชวนอยู่จ้า
ครับผม
จังหวัดจักแม่
<chuckles> งวดนี้ก็เพิ่นก็สิบ่ได้หลายหรือจั่งใดแล้ว อั่นซุเที่ยเพิ่นทำบุญนำเที่ยนี้ก็บ่มี
จ้า
คนฝากทำบุญกับแม่ดาวดอกงวดนี้
จ้า จ้าบ่เป็นหยังดอกจ้าแม่ก็
จ้า
แม่ได้น้อยแม่ก็ทำบุญตามน้อยแหละงวดนี้แม่ได้หลายแม่ก็เลยทำหลาย
จ้า จ้าโอ้ยเสียดายเบิกทรัพย์ก็บ่ได้ซื้อนำคันแม่นซื้อนำก็สิทำบุญนำแม่ดาวอยู่
สาธุนะแม่เนาะ
ค่ะขอบคุณจ้าบ่เป็นหยังดอกจ้า
อ้อ ลืมแหมแม่ดาวว่าฝันเห็นแม่ยามใดมันออก39เนาะ
จ้า
จั่งแม่น
393 เดือนนี้
บุญบ่มีหลายจั่งว่า
เก้า 940นี่ตัดเอาเนาะแม่เนาะ
3 จ้าตัดเอาแล้วก็เล่นหกประตูนำเนาะ
ครับตัดเป็น94 90 40อย่างนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าแล้วก็ปิ้นหัวลงเอาเนาะคันมัน
ครับ
เว้าเป็นหลายมันก็หลายเนาะแต่แม่ก็
แม่
เล่นตามนั่นหั่นล่ะแม่ก็ได้
ครับเป็นความฝันนะคุณแม่เนาะเป็นความฝันแล้วก็เลขธูปนะครับผม
ถูกเนาะ
ครับ
จ้า
อืม ครับก็เป็นแนวทางนะคุณแม่เนาะ
แนวทางคันอันผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะคันถูกก็ดีใจเนาะ
ครับ ครับผม
ก็ขอโทษเนาะก็แม่ก็จุดธูปเอาเนาะ
ครับผมแต่ก็แม่นนะแม่ <laughs> จุดธูป <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะครับผมสำหรับแนวทางเนาะคุณแม่ดาวนะครับผม
จ้า
ครับขอบคุณครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของคุณแม่ดาวนะครับ FC ครับผมครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความฝันของคุณแม่แล้วก็เป็น จุดเลขธูปเสี่ยงทายเนาะครับคุณแม่ก็มาแบ่งปันให้นะครับเอายังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ